เทคไมโครแอนด์เซอร์วิส สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบทำการใช้งานนะครับ เครื่องเปิดปิดปั๊มน้ำและแสดงผลค่าความชื้นผ่านทางแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ เริ่มต้นจากอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีกล่องนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับทำงานนะครับร่วมกับแอปพลิเคชัน Blynk ตัวนี้นะครับ จะทำการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็สื่อสารไปกับเซิร์ฟเวอร์ของ Blynk นะครับ โดยที่ตัวเครื่องนะครับจะมีเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินไปด้วยนะครับ แล้วก็สามารถสั่งเปิดปิดปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งจุดแปด แอมป์นะครับ เป็น ดี ซี นะครับ เราจะมาทดสอบการใช้งานนะครับ เบื้องต้นที่ตัวเครื่องนะครับ เมื่อไหร่ที่ตัวเครื่องสามารถทำงานได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ จะมีไฟสัญญาณ แอล อี ดี กระพริบแบบนี้นะครับ แล้วมาดูที่ในแอปพลิเคชัน ก็จะมีสัญลักษณ์ออนไลน์กระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ กรณีที่มันสื่อสารหากันได้นะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบการใช้งานการเปิดปิดปั๊มนะครับ ก็จะมีสวิตช์ที่สามารถกดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดนะครับสถานะปั๊มปลายทางก็จะมาโชว์ตรงนี้ว่า on นะครับ กรณีที่เราสั่งปิดปั๊มนะครับ สถานะตรงนี้ก็จะดับตามนะครับ นอกเหนือจากนี้ตัวปั๊มยังสามารถเปิดปิดได้จากเวลานะครับ ตอนนี้สองทุ่มห้าสิบสองเดี๋ยวเราจะทำการเซตค่านะครับ ให้มันเปิดที่สองทุ่มห้าสิบสามแล้วก็ปิดที่สองทุ่มห้าสิบสามห้าวินาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมารอทำการทดสอบกันนะครับ เมื่อถึงสองทุ่มห้าสิบสามนะครับ ปั๊มจะทำการเปิดใช้งานนะครับ พร้อมแสดงสถานะพอผ่านไปที่สองทุ่มห้าสิบสามนาทีห้าวินาทีที่ตั้งค่าเอาไว้ ปั๊มก็จะทำการปิดใช้งานนะครับ พร้อมปิดสถานะของปั๊มบนแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ จากนั้นเราจะมาทำการทดสอบการใช้งานเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินนะครับ เพื่อนำมาแสดงผลที่เกจตัวนี้นะครับ ผมจะทดสอบจุ่มลงไปในน้ำนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้อ่านได้ ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ถ้ายิ่งความชื้นสูงนะครับ ค่าก็จะยิ่งได้สูงนะครับ อันนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้เลยนะครับ เป็นตัวแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน Blynk ร่วมกับ Microcontroller นะครับ สามารถเปิดปิดผ่านโทรศัพท์มือถือได้ทั่วโลกนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ติดต่อมาที่ เทคไมโครแอนด์เซอร์วิส สวัสดีครับ